นะไปถึงตรงนี้ นะครับ กราบเรียนพระครูประหลัดที่เคารพกับผมมาปฏิบัติธรรมที่วัดอัมพวันครั้งนี้เป็นครั้งที่ยี่สิบสี่ ทุกครั้งที่ปฏิบัติไม่เหมือนกันเลยทุกครั้งผมอายุหกสิบแล้ว เลยลดความเข้มจากการถูกค่ะเพราะกล้ามเนื้อมันไม่ได้การทรงตัวอะไรพวกนี้แล้วมีโรคภัยอย่างน้อยก็ความดัน นะครับมีความดันแน่นอนครับอายุเกณฑ์นี้นะครับ <coughs> ลดความเข้มงานปฏิบัติเช่นนั่งสมาธิ เพชรมาตลอดก็เปลี่ยนมาเป็นขัดสมาธิสองชั้นดีแล้วครับ เพราะมีปัญหาเรื่องกระดูก คนอายุสูงอายุในเรื่องกระดูก นะครับ แล้วก็หลังกระดูก อะไรเขาเรียกอะไร ประสาทเส้นประสาททับเส้นน่ะ จะมีแน่นอนเพราะมันใช้ร่างกายมาสมบุกสมบันมาเยอะ พอปวดมากๆก็คลายและกำหนดรู้ตัวตลอดครั้งนี้แปลกมาก ปกติฟุ้งซ่านมากกำหนดก็โดนเรื่องราวที่คาใจวิ่งใส่เข้ามาแต่ละเรื่องโอ้หกสิบนี่เรื่องเยอะแล้วครับความทรงจำ ทั้งผิดหวังทั้งสมหวังอะไรเยอะแยะทั้งแสลงใจทั้งไอ้นู่นไอ้นี่ นะครับ มันกวนคุณเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าถ้าเป็น ที่อาตมาสอนให้โยมแก้แก้อารมณ์หนึ่งจิตเราอยู่ไหนเราจะได้อยู่กับตัวมากกว่านอกตัว สอง นานไหมที่เราเผลอกว่าเราจะกลับมารู้ตัว นะครับนี่คือรู้หนอเลยครับรู้หนอแบบกลางหยาบละเอียดเลย รู้หนอจิตเราอยู่ไหนอ๋อจิตเราปัจจุบันอยู่นี่ดูปัจจุบันก็ได้ แต่ปัจจุบันนะสองก็คือเราเป็นใครอยู่ที่ไหนกำลังทำอะไรอยู่ มันจะได้ลบไอ้ไอ้ความคิดที่มัน แสลงใจเราไม่ใช่ แสลงใจเราเตรียมตัวแบบเราไม่ต้องไปหมกมุ่นมันเพราะมันเป็นอดีตเราอย่าติดอดีตเตือนตัวเอง ข้อสุดท้ายเลยสะกดไม่อยู่อะไรไม่อยู่เลยนะครับ คุณจะได้ไม่ทรมานก็คือรู้หนอตัวนี้ก็คือ เราไม่ใช่คนเมื่อวานเราไม่ใช่คนนาทีที่แล้ว คุณช่วยคุณได้เยอะเลยครับ นั้นหนูเมื่อกี้ที่ถามเด็กๆจำคำนี้ไว้เลยเนี่ยเราไม่ใช่คนเมื่อวานเวลาท้อแท้หดหู่คุณต้องผ่านอารมณ์พวกนี้พวกเด็ก เพื่อจะได้มีกำลังเข้มแข็งสู้กับอนาคตต่อไป เราไม่ใช่คนนาทีที่เราผิดถูกหรืออะไรอย่าน้อยใจนะครับ อย่าท้อแท้อย่าหดหู่อย่า หมกมุ่น เดี๋ยวจะซึมเศร้า คำนี้เลยแก้โรคซึมเศร้าเลยเราไม่ใช่คนเมื่อวานมันจะได้มีกำลังลุกขึ้นสู้ใหม่ ปัจจุบันเดินหน้าอนาคตไม่ใช่อดีตติดกับอดีต หกสิบแล้วเสี่ยงครับติดกับอดีตถ้าคุณแก้แก้ แก้ไม่ถูกคลิกไม่ได้นะครับ คุณจะผ่านยากนะครับ ดีและโมทนาด้วย เรื่องราวคาใจวิ่งใส่เข้ามาแต่ละเรื่องเป็นเรื่องที่ผมพยายามปล่อยวางแต่เรื่องเหล่านั้น ก็เข้ามาในความคิดตลอดเวลาสลับไปสลับมาเนี่ย ปฏิบัติคุณจะโดนช่วงนี้เขาเรียกว่าช่วงจิตตานุปัสสนาอดีตปัจจุบันอนาคตมันจะยำใหญ่คุณ นะครับจะยำใหญ่คุณเลยคุณต้องนิ่งเป็นปัจจุบันแล้วก็อุเบกขาเนี่ยคุณอุเบกขาให้เป็น คือจิตที่ผ่อนคลายอันนี้ก็คือแก้ทักอันในอาการจิตตานุปัสสนา เน้นเรื่องปฏิบัติแบบอิริยาบถย่อยให้มากกว่าอิริยาบถหลัก คุณก็ทำกลมกลืนไปเหมือนเป็นนิสัยไปเลยแล้วพอถึงรู้ตัวมันหนักแล้วก็ เราไม่ใช่คนเมื่อวาน เราทำความดีเพื่อหนึ่งชดใช้ ของเก่า เพราะเจตนาคุณไม่ได้เจตนาทุกเรื่องนะครับ ดังนั้นกฎแห่งกรรมคุณไม่ได้แรงเลย มันอโหสิกรรมได้เพียงแต่มันค้างคาใจคุณเท่านั้น อันนี้ไอ้คำว่าเราไม่ใช่คนเมื่อวานเพื่อแก้ปัญหาไอ้ สัญญาความจำที่ค้างคาใจคุณ เป็นเรื่องที่ไม่สดชื่นไม่เรื่องที่มันแบบ อายตัวเองเราทำไปได้ยังไงมันคิดมันมามันมันสะกิดแผลเก่ามันมาขยายแผลเก่าคุณนะ ข้ามไปได้เลยครับ แล้วคุณไปอ่านถ้าเผื่อพระไตรปิฎกฉบับต้นฉบับเลยนะ ไม่หยุมหยิมเลยนะครับทำไมคนถึงฟังเทศน์พระพุทธเจ้าแค่นี้บรรลุแล้ว แต่ถ้าเผื่อพระไตรปิฎกรุ่นหลังมันมีปีกย่อยชีวิตประจำวันเข้ามาเยอะมันก็เลยไม่ ไม่โล่งครับ อย่างที่เล่าให้ฟังคุณต้องไปฟังเจ้าพระคุณสมเด็จบอกต้นฉบับไม่มีอะไรเลย นะครับ ไม่มีอะไรมากมายไม่มีเบ็ดเป็ดเล็ดไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็แปลครับเพราะคือเขาเอาพระไตรปิฎกภาษาสิงหลมันมีอรรถกถาบวกมาด้วย ไปดูฟังหัวข้อว่าพระไตรปิฎกกับอรรถกถา ของเจ้าพระคุณสมเด็จคุณจะอ๋อเลย คุณไม่ต้องมีอรรถกถาเลยตัวสภาวะที่จริงแท้มันสอนคุณเป็น เป็นหลักล้วนๆนะครับ ไม่ต้องแปลซ้อนแปลแปลในแปล นะครับ <coughs> คุณเนี่ยโมทนาเนอะนะหกสิบ เนี่ยเราเริ่มแบบผู้ชายเนี่ยก็จะเริ่ม จะเริ่มที่ กำลังวังชาลดถอยนะครับแล้วก็ไอ้ไอ้แรงที่มันเหนื่อยบางทีถ้าคุณผ่านชีวิตที่มันเหนื่อยมาอยากพักเลย คุณมาพักตรงนี้ถูกแล้วก็ผู้ชาย เพราะคุณเป็นผู้ ออกจากกามได้ง่ายกว่าผู้หญิง เป็นผู้ไม่ครองเรือนได้ง่ายกว่าผู้หญิง อย่างนั้นความทรงจำของผู้หญิงเนี่ยมัน แต่อาตมาต้องบอกโยมผู้หญิงไม่รู้จะมีบุญหรือ มีถูกสาปไม่รู้นะ เพราะถ้ามีบุญก็คือคุณอายุยืน นะครับผู้โยมผู้หญิงไม่ตายง่ายหรอกครับ แต่ที่ถูกสาปก็คือความจำที่มันย้ำคิดย้ำทำคุณ นะครับ และแน่โยมผู้หญิงเนี่ยต้องต้องปัจจุบันเกิดดับรูปนามพระไตรลักษณ์ให้ได้ จะเปลี่ยนจากคำสาปให้เป็นบุญบารมีวาสนา แล้วพอคุณหนักแน่นในอารมณ์หนักแน่นทางจิตชาติหน้าคุณเป็นผู้ชายแน่ นะครับ ญาโยมผู้ชายเนี่ยก็หนักแน่นไว้นะ เพราะโยมคุณสามารถที่ออกจาก ออกจากผู้เป็นความเป็นไม่เป็นผู้ครองเรือนได้คุณมีชีวิตที่เรียบง่ายได้ นะครับ นะครับแต่แต่เพียงแต่ว่าคุณก็อายุไม่ยืนเท่านั้นเพราะผู้ชายมันโครโมโซมมันอ่อนแอกว่าผู้หญิง